ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยตำรวจเนี่ยไปจับบิ๊กนี่บิ๊กเป็นใครฮะบิ๊กเนี่ยเป็นเอเย่นส่งยานะครับเดลิเวอรี่ตลอดเลยใครสั่งเนี่ยส่งถึงมือ hand ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็บิ๊กเนี่ยคุยกับเพื่อนเฮ้ยเนี่ยกูเนี่ยนะครับ ส่งยาบ้าตลอด กูเนี่ยนะฮะไม่กลัวหรอกตำรวจไหนบอกตำรวจนี่เก่งไงกูอยากเจอว่างั้น
ค่ะ
ส่วนเพื่อนก็ซื้อรักเพื่อนมากเลยบอกว่าเดี๋ยวกูไปบอกเขาให้สุดท้ายไปบอกตำรวจโดนจับฮะ เอานี่ นะเอาดูนะ ตอนบุกจับฮะ
บิ๊ก นี่ยัง นี่ครับ บิ๊ก ตำรวจ หอมมุยเลยเว้ย
หอมหยังครับ
หอมมันเดียวดูกระเป๋าน่ะ เจ้าที่ตำรวจขออนุญาตทุกคน รู้ มีบ่บิ๊กมึง
มีอยู่ครับ
ตัวไหนไหลไปไหน
หลายอยู่ครับ
ไหลไปไหนวางลง ไหลไปไหนบดลงที่เขียนดูนะห่วยเจ้าไปจับไปงนเอาไป ไหลไปไหน
นี่ฮะบิ๊กนะเนี่ยบิ๊กยืนงงเลยอยู่ที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวปกติก็ส่งเดลิเวอรี่ยาบ้าคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยประจำเลยถูกจับแต่ครั้งนี้ฮะมาแล้วฮะถูกจับคาบ้านเลย นี่นะครับตำรวจไปจับไอ้กุลดิลกทิพยศรีหรือบิ๊กอายุ33ปีบริเวณบ้านหลังหนึ่งที่บ้านปากเทศบาลตำบลศรีสงครามเนี่ยอยู่ที่นครพนมเนี่ยฮะแล้วก็ตรวจยึดในกระเป๋าสีดำเมื่อสักครู่เจอยาบ้า600กว่าเม็ด สืบเนื่องมาจากว่าบิ๊กเนี่ยฮะเคยคุยแชทกับเพื่อน อยากจะเจอทีมตชด237มากเลย ชมกันจังเลยว่าจับเก่ง ยังโม้บอกว่าเนี่ยกูเนี่ยประทานโทษนะเนี่ยส่งยาบ้าให้กับลูกค้าทุกวันไม่เห็นมาจับกูได้สักทีเลยคุยกับเพื่อนแชทกับเพื่อนคุยคือคุยโวกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวบอกเขาให้ไปหานะว่างั้นสักพักหนึ่งเนี่ยบิ๊กยังไม่ทันตั้งตัวเลยฮะมาแล้วฮะนี่ฮะตำรวจมาเลยเนี่ยตชดเนี่ย237ที่ว่านี้บุกจับถึงบ้านเลย การสอบถามเนี่ยบิ๊กเป็นเอเย่นยาบ้านะครับขี่มอเตอร์ไซค์ส่งยาบ้าให้กับลูกค้าแบบเดลิเวอรี่เลยคือส่งถึงมือส่งเองเลยไม่ต้องพึ่งพาใครลูกค้าของบิ๊กส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นและก็ผู้ใช้แรงงานเนี่ยตำรวจรับแจ้งก็เลยวางกำลังเฝ้ากระทั่งรับแจ้งจากสายบอกว่าบิ๊กเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่แถวบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ปากอูนหมู่2นั่นแหละเนี่ยนัดจะส่งยาบ้าให้กับลูกค้าชุดปฏิบัติการก็เลยชมนะฮะไปบุกเข้าไปจับเลยไปเจอบิ๊กเนี่ยยืนสะพายกระเป๋าสีดำอยู่ด้วยความงุนงงเขาก็เลยขอตรวจค้นในกระเป๋าเนี่ยนะฮะโอ้โหเนี่ยเจอเลย600กว่าเม็ดเนี่ยนะครับ บิ๊กบอกว่าเนี่ยยาบ้าของผมนี่แหละผมกำลังจะเตรียมส่งให้กับลูกค้าที่สั่งแต่ตชดเนี่ยตะครุบตัวก่อน <laughs> นี่นะ สิ้นเขาเรียกว่าเนี่ยปิดตำนานบิ๊กแล้วนะบิ๊กรับสารภาพเลยบอกว่าได้เสพยามาก่อนที่จะถูกจับยอมรับปากเสีย <laughs> นี่ปากเสียที่ไปท้าทายกับเพื่อนให้ตำรวจมาจับไม่คิดว่าเพื่อนเนี่ยจะส่งข้อความแชทให้กับตำรวจแค่อยากจะคุยอวดเพื่อนเท่านั้น <laughs> นี่บิ๊กบอกแบบนี้ ต้นบิ๊กก็ถูกเขาเรียกว่าแจ้งข้อหาเนี่ยขายยาเสพติดให้โทษมีไว้นะครับเพื่อการค้าเนี่ยทั้งค้าทั้งขายทั้งเสพนะครับฝ่าฝืนกฎหมายและก็ตัวบิ๊กเนี่ยส่งตำรวจจัดการตามกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ